มา15คน มาเท่านี้แหละมา screen cap มาเลย พร้อมแล้วนะครับผม มาฮะนี่คือ การปฐมทัศน์ first touch อะไรเดี๋ยวเรียกไงดี <laughs> นะฮะ premiere ครั้งแรกกับเพลงMeMeนะครับผมที่แปลงไทยและร้องโดยผมเอง AnatsuKun นะฮะ ก็ ติดตามรับชมรับฟังกันได้ณบัดนี้นะครับผม ถ้าหัวเราออกมา ถ้าย้อนกลับไปได้ และฉันต้องไกลๆทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ ที่ต้องใจ ถ้าฉันอยู่บันได ก็ปฏิผ่านมามาเดียวนานไปถึงเมื่อไรนายไม่จำเป็นต้องเก็บซ่อนมันไว้หรอกนะตัวฉันนั้นจะต้องช่วยตัวฉันให้ได้ที่สุด เพียงแค่โอบกอดไว้และพูดคำว่าฝันดีสลับตัวแล้วมาสยองกันเสีย แล้วนี่ตัวของฉันอยู่ที่นี่ได้ยังไงต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆงั้นนายควรจะลองมองรอบๆให้ดีก่อนจนกว่าตัวนายจะหาฉันจะแน่ ยังไงความจริงจะมาถึงสักวัน หากมันเป็นเรื่องโกหกฉันนั้นจะไม่ยอมยกโทษให้แน่
ถ้านายโกหกฉันแล้วก็ ฉันไม่ยกโทษให้นายแน่
จะทำลายมันได้ แต่ฉันเป็นมันได้ จะทำได้ไหมนะฉันกำลังจะยอมแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอ ถ้าฉันเสียมันไป ถ้าฉันลืมมันได้ จะเห็นกันตัวไหมนี่จะมากันไปหรือเปล่าพลังงานด้านลบที่ฉันก็กินเข้าไปมันได้หุ้มห่อแล้วก็ฉันเอาไว้ข้างใน มันคงดีที่ได้ลองใช้ชีวิตมันซะแค่ครึ่งเดียวให้หัวใจเต้นซะเส แล้วนี่ตัวของฉันอยู่ที่นี่ได้ยังไงต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆงั้นนายควรจะลองมองรอบๆให้ดีก่อนจนกว่าตัวนายจะหาฉันจะแน่ ยังไงความจริงจะมาถึงสักวัน หากเป็นเรื่องโกหกฉันนั้นจะไม่มีทางยกโทษให้นายอย่างแน่นอนขอกล่าวหาอะไรสาระอะไรพวกนั้นให้มันรวดร้าวต่อไปจะถือมันเอาไว้เปลี่ยนอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ถ้านายโกหกฉันแล้วก็ฉันไม่ยกโทษให้แน่
Yeah ฉันอยู่ที่ไหนก็ยังคงเดิมผิดไปแล้วแต่ก็ดูมันไม่ผิดใช่ไหม ก็ตัวฉันมันก็เป็นคนปลอมอยู่แล้ ว ฉันไม่ผิดอยู่แล้วไม่ว่าจะยังไงก็ไม่เห็นมีอะไรในฉันคงจะแค่ฝันก็แค่ฝันร้ายไปเองต้องรีบฟื้นจากมันสักทีแล้วนี่ตัวของฉันอยู่ที่นี่ได้ยังไงต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆงั้นนายควรจะลองมองรอบๆให้ดีก่อนจนกว่าตัวนายจะหาฉันเจอเพราะอะไรเน่เพราะอะไรจะที่ไหนตัวฉันก็อยู่ไม่ได้ก็เพราะว่า หากมันเป็นเรื่องโกหกฉันนั้นจะไม่ยอมยกโทษให้นายเพราะอะไรนี่มันเพราะอะไรช่วยพาฉันออกไปจากตรงนี้ช่วยบอกว่ามันแค่พลาดเพียงมันเป็นเรื่องลวงหลอกหากว่าฉันนั้นถูกก็จะให้อภัยถ้านายช่วยบอกกับฉันในตอนนี้ว่าเป็นเช่นนั้นจริง
ถ้านายโกหกฉันแล้วก็ ฉันไม่มีทางยกโทษให้นายแน่
ありがとうございました。เย้ จบแล้วนะฮะกับ เพลง MeMe นะครับผมเพลงของ มิโคโตะนะครับผมจาก milgram Music Project นะฮะขอทุกคนปรบมืออีกครั้งหนึ่งเย้ ก็ตามนั้นแหละนะครับผมทุกคนคงจะได้ดูกันไปแล้วนะฮะ ก็คือ ไอหมอเนี่ยมัน ก็เป็นฆาตกรนะคือก็จะเห็นนะครับผมจากฉากแรกก็คืออยู่ในที่เปลี่ยวๆเป็นคล้ายๆกับใต้สะพานหนึ่งที่มีรถไฟวิ่งผ่านฮะแล้วก็ไปเจอผู้โชคร้ายคนหนึ่งเข้าแล้วก็ ถูกใช้ไม้เบสบอลนะครับผม ผมไม่อยากจะให้มัน <laughs> รุนแรง <laughs> นะฮะก็นั่นแหละนะครับผมเขาก็คงจะ ไม่น่ารอดนะ <laughs> นะครับผม <laughs> ไม่อยากจะพูดให้มันรุนแรงนะฮะ ก็นั่นแหละ แล้วเขาก็กลับมาแล้วก็พูดถึงว่าแบบว่า เหมือนมี เหมือน ท่อนที่ผมแปลงเอาไว้เนาะมันก็ พูดว่ายังไงดีแล้วนี่ตัวของฉัน อยู่ที่นี่ได้ยังไงต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆนะครับผมเหมือนไม่รู้ตัวเองว่าเรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงคือฉากที่มันอยู่ใน MV ก็คือเป็นฉากคล้ายๆกับ ที่ปรักหักพังที่หนึ่งที่มีท้องฟ้าว่างเปล่ากว้างใหญ่มากมายเหมือนกับเป็นที่ที่อยู่ในจินตนาการของตัวเองแล้วก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมเรามาอยู่ตรงนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้น แล้ว งั้นนายควรจะมองรอบๆให้ดีก่อนจนกว่านายจะหาฉันเจอคือเจอกับใครนายคือใครนายคือตัวฉันอีกคนหรือเปล่าอ่ะไม่รู้นะครับผมอันนี้ต้องตีความกันเอาเองนะครับผม แล้วความจริงก็จะมาถึงสักวันก็คือความจริงที่ว่าฉันเป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่าฉันมีสองคนไหมหรือว่าความจริงที่ว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิดหรือว่าอะไรก็ตีความกันได้ หากมันเป็นเรื่องโกหกฉันจะไม่มีทางยกโทษให้นายแน่ก็คือถ้านายโกหกอะไรฉันโกหกเรื่องอะไรก็ไม่ทราบนะครับผมจะไม่มีทางยกโทษให้นายแน่นายเป็นใครก็ไม่รู้เหมือนกันไปตีความกันได้นะครับผมอะไรแบบนั้นนะครับผมเพลงก็จะพูดถึงอะไรประมาณนี้นะฮะ ฉันแค่ฝันร้ายรีบฟื้นจากมันสักทีนะครับผม แล้วก็พูดถึงว่า ฉันอยู่ที่ไหนก็เหมือนกัน ให้มันเจ็บช้ำต่อไปเปลี่ยนอะไรไม่ได้ใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นนะครับผมไม่รู้อันนี้ต้องไปตีความเราเองแล้วก็ผิดไปแล้วแต่ก็ดูเหมือนมันไม่ผิดใช่ไหมหมายถึงว่าฉันทำผิดไปแล้วแต่ว่าจริงๆฉันก็ไม่ผิดนะตัวมิโคโตะนี่คิดอย่างนี้หรือเปล่าแล้วทำไมถึงไม่ผิดล่ะ แล้วก็พูดว่า ก็ตัวฉันเป็นของปลอมอยู่แล้ว นะครับผม สรุปว่ามีตัวปลอมเหรอกับตัวจริงเหรอแล้วใครคือตัวจริงใครคือตัวปลอมใครคือคนที่ฆ่าตัวปลอมหรือตัวจริงใครคือคนที่บริสุทธิ์ตัวจริงหรือตัวปลอม ก็น่าคิดนะฮะเพราะงั้น ฟังกันคร่าวๆแล้วนะเดี๋ยวผมจะให้ ตัดสินกันสักแป๊บหนึ่งเนาะว่า มิโคโตะเนี่ย ที่ไม่ว่าจะมี2คนหรือคนเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนจะคิดนะผมเขาผิด หรือ ไม่ผิดนะครับผมผิด กด <laughs> เอาผมจะไม่พยายามไอ้นี่มากไม่พยายามแบบว่า ชี้นำมาก ถ้าบริสุทธิ์กด1ถ้าผิดกด2แล้วกันผมจะให้เวลาคิดนะผมระหว่างนี้ผมจะ ลองอ่านแชทดูแล้วกันเนาะ งั้นเราเป็นกลุ่มแรกที่ได้ฟัง แบบไลฟ์สินะใช่ครับเท่สุดครับผมขอบคุณมากครับ คุณโลจิแมนบอกว่าผิดแต่ไม่เชิงผิด 100% เพราะเป็นเรื่องของอาการทางจิต ตีความอย่างนี้ใช่ไหมเขาอาจจะมีอาการทางจิตเนาะมันก็มีได้เนาะเรื่องของอาการไบโพล่าอาการมีบุคลิกที่แยกออกมา ซึ่งเรื่องจริงๆเนี่ยเรื่องของบุคลิกที่แยกออกมาเนี่ย อาจจะไม่ได้มีแค่2ด้วยนะบุคลิกคนเราสามารถแยกออกมาได้เป็นสิบๆเลยนะ เป็นเรื่องจริงนะครับผมลองไปหาอ่านกันได้ไปหาแบบว่าหาข้อมูลกันได้นะครับผมสำหรับเรื่องของ บุคลิกที่แยกออกมาจากตัวตนปกติ เป็นสิบๆเลยก็มีนะครับผมลองไปหาอ่านกันได้ คุณคิสมีบอกว่าส่งเข้าโรงพยาบาลบ้านในเมืองกอแทม โรงพยาบาลชื่ออะไรนะ อะไรอะ อะไรสักอย่างอไซลัมสักอย่างผมจำไม่ได้ละนะครับผม คุณคามิยามะบอกว่าน่าจะไปอยู่ในเมืองกอแทม dark มากนะครับผม คุณอะไร CH ผมอ่านไม่ออกขอโทษครับ คิดว่าเขาน่าจะหนีตัวเองด้วยการสร้างสองบุคลิกมากกว่าหนีตัวเองด้วยการสร้างสองบุคลิกเป็นไปได้นะแต่แค่หนีตัวเองอะทำไมต้องฆ่าคนด้วยอะ ทำไมอะฆ่าคนมันผิดหรือเปล่านะครับผมก็ไปลองคิดกันดูได้นะครับผมคุณ Secret Wit บอกว่าส่งเข้าโรงพยาบาลอาคัมใช่ชื่ออาคัมอาคัมในกอแทมใช่ครับ888เย่888ขอบคุณมากครับอาริกาโต อยากรู้จังพี่อาเมซึนคิดว่าไงเดี๋ยวผมไปถามให้แล้วกันนะครับผมก็ถามใน Discord ก็ได้พี่เขาอยู่นะครับผม คุณเกวินบอกว่าจะบอกว่าผิดก็ไม่เต็มปากเพราะว่าเหมือนเนื้อเพลงกับตัว MV มันสื่อว่าตัวหลักเป็นโรคสองบุคลิกแล้วเวลาที่ตัวของเขาไม่ได้อยากมีอีกคนงี้อันนี้น้องตีความงี้นะเข้าใจครับผมมีสองบุคลิกเนาะแต่ว่าสองบุคลิกอะเรา แต่เขาฆ่าคนน่ะ แล้วมันต้องขึ้นศาลมันต้องตัดสินน่ะ แล้วใครจะเป็นคนผิดล่ะ ตัวเขาก็คือตัวเขาอะแต่ว่าเขามีสองบุคลิกอะคือจะยังไงเวลาเป็นบุคลิกอีกคนนึงที่เป็นคนที่รู้ตัวเวลาทำผิดก็เอาไปขังแล้วเวลาบุคลิกอีกคนนึงออกมาที่ไม่ผิดบริสุทธิ์ไม่ได้รู้ตัวว่าฆ่าก็เอาออกมาจากคุกอย่างนี้เหรอ มันทำได้ไหม ทุกคนลองคิดดูว่ามันทำได้หรือเปล่านะครับผม โอเค เอาละตอนนี้ผมจะให้โหวตนะครับผม ผมอ่านแชทเกือบหมดแล้ว น้องอารมณ์คล้ายๆแจ็คเดอะริปเปอร์อาการทางจิตที่มี2บุคลิกแจ็คเดอะริปเปอร์มี2บุคลิกเหรอจริงเหรอจริงเหรอเขาว่าอย่างนั้นเหรอไม่ผมไม่ค่อยแน่ใจนะผมไม่ได้อ่านเยอะนะผมชื่ออาคามาเซลัมใช่ครับขอบคุณครับมา ต่อไปผมจะให้โหวตแล้ว ถ้าหากว่าเขาบริสุทธิ์ กด1ถ้าหากว่า เขาไม่บริสุทธิ์เขาผิดต้องโดนลงโทษต้องขึ้นศาลจำคุกอะไรก็ว่าไปกด2นะครับผมทุกคนคือคณะลูกขุนในศาล AnatsuKun วันนี้นะ AnatsuKun ไซบันนี่ไม่ใช่เล่นไซบันนะผมโอเคนะไซบันแปลว่าศาลผมจำได้นะครับผมโอเค มาฮะโหวตกันเลยนะผม พยายามอย่าดูโหวตคนอื่นนะเราโหวตด้วยความคิดของเราเองนะครับผม1บริสุทธิ์2ผิดจริงนะครับผมมา โหวต2 1โหวต2 2โหวต2แล้ว3โหวต2แล้ว4โหวต2แล้ว5โหวต2แล้ว6โหวต2แล้ว7ตอนนี้มีคนดู15คนนะครับผมโหวต2ไปแล้ว7นะครับผมโหวต2คนเดิมคนเดิมคนเดิมโหวต2ไปแล้ว7 15คนโหวต2ไปแล้ว7คนนะครับผม7คนนะฮะ7คนผมต้องใช้เลขไงดี7คนนะครับผม7คนแล้วนะฮะอันนี้เลข7ไหมไม่ใช่ต้องอย่างนี้ <laughs> นะครับผมโอเคนะฮะ14คนโหวต2ไปแล้ว7นะครับผม ถ้าโหวต8ปุ๊บ ชนะโหวตทันทีนะครับผมแต่จะไม่มีใครโหวต1เลยเหรอไม่มีใครคิดว่าเขาบริสุทธิ์เหรอแบบว่า คือเขาอาจจะมี2บุคลิกจริงๆแล้วถ้าหากว่ามันมีปัญหาแบบเนี้ย เขาสมควรจะ ได้รับการ ไป เขาเรียกอะไรอ่ะบำบัดจิตใน โรงพยาบาลจิตเวชก่อนหรือเปล่า ก่อนที่จะเอามาขึ้นศาล อาจจะเป็นทางนี้ก็ได้นะถ้าเป็นทางนี้โหวต1มานะครับผมโหวต1มานะฮะ ถ้าหากว่าเขา ยังบริสุทธิ์อยู่ต้องไปผ่านกระบวนการอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระบวนการทางจิตเวชกระบวนการทางแบบว่า ปรึกษากับนักจิตวิทยา กระบวนการศาลที่มากขึ้นกว่านี้การ ต้องสอบสวนอะไรมากกว่านี้เขาอาจจะไม่ใช่คนทำก็ได้เขาอาจจะโดนบังคับก็ได้หรือเปล่านะครับผมแต่เพลงมันบอกแค่นี้นะเพลงมันบอกแค่นี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับผม โอเคนะฮะ มีโหวตมาอีกไหมมีโหวตมาอีกไหมตอนนี้โหวต2แล้ว7นะผมไม่มีใครโหวต1เลยนะไม่มีใครโหวตว่าบริสุทธิ์เลยนะครับผม บำบัดแล้วไปรับโทษ ตกลงคุณซิเกวิชจะโหวตอะไรครับ <laughs> โหวต2มาแล้วอ่ะนะ แต่คือผิดจริงใช่ไหมคือเขาไม่สามารถที่จะ หลีกเลี่ยงกระบวนการอะไรต่อไปได้คือต้องไปต่อในกระบวนการของการพิจารณาความผิดเท่านั้นถูกไหมก็เลยโหวต2ถูกไหมนะครับผมโอเคนะเข้าใจได้นะครับผม รักษาก่อนก็ได้แต่ก็ต้องได้รับโทษไง คุณ I want my sleep บอกงี้นะครับผม คุณ I want sleep โหวตอะไรโหวต2ใช่ไหม <laughs> เข้าใจได้นะผมคือยังไงก็ผิดใช่ไหมยังไงก็ผิดถูกไหมคิดอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันต้องมีกระบวนการในการรักษาหรืออะไร ทั้งหมดก่อนไม่ใช่ว่าผิดไปเลยเข้าคุกไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมคิดอย่างนี้ใช่ไหมโอเคนะผมเข้าใจได้นะครับผมโอเคนะ มีโดเนทมาแล้ว200 บาทของคุณเนกิลิซึมขอบคุณมากครับอาริกาโต คิดถึงพีเตอร์ครับคิดถึงคุณเนกิลิซึมเหมือนกันนะครับผมโหวตยังโหวตยังมาโหวตกันได้นะ ได้ฟังเพลงมียังโหวตกันได้นะถ้ารู้เรื่องแล้วนะครับผม คุณลักกี้บอกว่าถ้าตามกฎหมายก็ต้องตรวจสอบสภาพจิตใจก่อนนะเป็นข้อมูลนะผมดีมากดีมาก ส่วนขึ้นศาลหรืออะไร เขาก็ต้องรอผลตรวจอีกที คือจริงๆแล้วอ่ะก่อนที่เราจะตัดสินกันโหวต1โหวต2เนี่ยเราควรจะให้เขาเนี่ยได้ผ่านกระบวนการทางจิตเวชเพื่อ ได้รับรู้ถึงสภาพจิตใจเขาก่อนถูกไหมคุณลักกี้คิดอย่างนี้ใช่ไหมโอเคนะผม จริงๆแล้วอ่ะเราควรจะ โหวตทีหลังจากที่เขาไปผ่านโรงพยาบาลจิตเวชก่อนเนาะจริงๆแล้วมันควรจะเป็นอย่างนี้เนาะแต่ว่าอันนี้เราลองโหวตกันก่อนดูแล้วกันเนาะจากการฟังแค่เพลงอย่างเดียวเนาะโอเคนะฮะ คือจริงๆแล้วเพลงมันก็มีบอกไงว่าจริงๆแล้วเป็นสองบุคลิกหรือเปล่าเป็นตัวชั้นอีกคนเป็นไงล่ะคู่หูอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมมันก็คิดได้นะผมจากเพลงที่เราฟังเนาะนะฮะ คุณกวินโหวต1โอเคครับ คุณพดิชันโหวต2ตัวนี้มันอารมณ์แบบพวกวายร้ายในแบทแมน แบบว่าต้องเข้าแบบ Arkham Asylum อย่างนี้ใช่ไหมโอเคนะครับผมคุณ รณกร เอสบอกว่า2ของผมคือยังไงก็ผิด แต่ยังไงก็รู้ว่าที่เป็นงี้เพราะเครียดเรื่องงานนะ โอ้มีข้อมูลว่าเครียดเรื่องงานด้วยนะครับผมโอเคนะฮะโอเคนะครับผมดีครับดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีฮะยินดีต้อนรับนะฮะ คุณนิกิลิซึมถามว่าโหวตอีหยังกันน้องพยายามฟังอยู่คือก่อนนี้นะครับผม ร้องสดเพลงMeMeของ milgram Project ไปเนาะเป็นเรื่องของมิโกโตะนะที่ได้ลงมือทำร้ายคนอื่นถึงขนาดฆ่าไหมก็น่าจะฆ่าแหละเพราะว่ามีการใส่ถุงดำด้วยนะครับผมใส่ถุงดำโยนใส่ถังขยะขนาดนั้นไม่ตายก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับผมแต่ผมพยายามไม่พูดให้มันรุนแรงมากนะฮะคือแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเหมือนแบบมีตัวชั้นอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยในเพลงไปหาฟังก่อนก็ได้เนาะยังไม่ต้องโหวตก็ได้แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าถ้าหากฟังคร่าวๆแล้วพอรู้บ้างแล้วก็อยากจะโหวตก็ลองโหวตกันได้นะฮะ คุณรณกรบอกว่าเรื่อง milgram นะครับเพลงMeMeโอเคครับ คุณเจเจซีเอสบอกว่าในเพลง Undercover มีท่อนหนึ่งพูดไว้ว่าโหวตตามใจที่ตัวเองคิดมันยังดีจริงๆเหรอด้วยนะ ต้องคิดดีๆนะผมก่อนที่เราจะตัดสินใครบางคนถูกไหมถ้าเราเป็น ผู้พิพากษา โหวตตามที่เราคิดจริงๆอ่ะ มันถูกหรือเปล่าหรือเราจะต้องแบบกาง เขาเรียกอะไรอ่ะ พวกประวัติการ ตัดสินอะไรต่างๆว่าในกรณีแบบนี้มันเทียบเคียงกับกรณีอะไรได้บ้าง มันจะเป็นแบบที่เราคิดไหมมันตามเราโหวตตามที่เราคิดเลยจะถูกหรือเปล่า ทุกคนที่โหวตจะต้องไปตามหาไอ้ประวัติการ พิพากษาคดีอะไรแบบนี้หรือเปล่าว่าเขาโหวตกันยังไงเขามีวิธีทางกันยังไง หรือคุณโหวตตามใจคุณตามอารมณ์คุณเลย แบบนี้หรือเปล่า ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ชี้นำนะเพราะว่าผมก็บอกว่าโหวตเลยเหมือนกันนะผมไม่ได้บอกให้ใครว่าไปลองหาเรื่องข้อมูลพวกนี้ดูนะว่ามันเป็นยังไงในกระบวนการนะครับผมแต่ว่าผมบอกว่าโหวตเลยนะครับผมโอเคนะฮะน่าสนใจน่าสนใจมากน่าสนใจมากนะครับผมคุณลักกี้บอกว่าตอนเราฟังแรกๆแอบคิดว่าเป็นโลกคู่ขนานนะ อ๋อ แบบ ในไทม์ไลน์นี้ ไอ้มิโคโตะที่เป็น variant เนี่ยทำผิดจริงแต่ในไทม์ไลน์หลักมิโคโตะที่ไม่ได้เป็น variant เป็นตัวละครหลักในจักรวาลหลักใน Sacred Timeline ไม่ได้ผิด <laughs> อย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ไปตามดูโลกิกันได้นะครับผม <laughs> โอเคครับโอเคโยงกันได้เว้ยมีไทม์ไลน์เรามีไทม์ไลน์หลักมี Sacred Timeline นะครับผม โอเคโอเคโอเค น่าสนใจครับน่าสนใจโอเคนะครับผม คุณเซเกตบอกว่าคนในถุงดำอาจจะ duel แห่งความมืดเราแพ้ก็ได้ ไม่ได้ฆ่าใช่ไหมแค่แบบเรามา duel แห่งความมืดกันแล้วก็ดันแพ้ใช่ไหมไม้เบสบอลไม่มีความหมายใช่ไหมได้นะครับผมได้ฮะ เป็นศาลเตี้ยเลยฮะ มันน่าคิดนะว่าที่เรากำลังโหวตกันอยู่เนี่ยเรากำลังทำตัวเป็นศาลเตี้ยหรือเปล่านะครับผมโอเคนะฮะคุณรณกรเอสบอกว่า ถ้าไป ดูในเพลง MV เพลง Undercover จะเห็นภาพเงาที่มิโคโตะที่นอนอยู่บนโต๊ะนะครับฉากหนึ่งอ๋อเครียดการทำงานสินะแบบโอ้ไม่ไหวแล้วฉันอยากจะระบายความเครียดการระบายความเครียดของฉันคือการทุบตีผู้คนที่ไม่รู้ไม่เห็นไม่ ผู้คนบริสุทธิ์อะไรอย่างนี้เหรอมันสมควรหรือเปล่านะครับผม แค่เครียดเนี่ยเราฆ่าคนได้โดยถูกกฎหมายหรือเปล่านะครับผมน่าคิดนะครับผมน่าคิดนะฮะ <laughs> โอเคคุณ CS บอกว่า คิดว่าคำใบ้ในเพลงมีผมว่าเพลงสื่อเกี่ยวกับไพ่ระดับหนึ่งเลย เราลองไปดูความหมายของไพ่ในเพลงนี้กันนะผมก็ยังไม่ได้ดูนะว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับผม คุณลักกี้บอกว่าเราไม่รู้ด้านเรื่องกฎหมายในศาลนะแต่ในความคิดเราว่าความผิดของน้องค่อนข้างชัดเจนนะเพราะดูจากการฆ่าแบบเลือดเย็นและเก็บศพใส่ถุงอ่ะเหมือนทำบ่อยๆจนเคยชินไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียว เป็นเรื่องของแบบ การฆ่าโดยไตร่ตรองมาแล้วถูกไหมแถมยังทำหลายครั้งด้วยไม่ใช่ทำครั้งเดียวใช่ไหมคิดอย่างนี้ใช่ไหม น่าสนใจนะผมน่าสนใจนะฮะ แล้วแบบนี้นะให้พี่อเมมาคุยด้วย ผมไม่ได้ชวนขออภัยด้วยนะผมเดี๋ยวถ้าเป็นคราวหน้าเดี๋ยวลองไอ้นี่เดี๋ยวผมลองไปคุยกับพี่เมย์ดูแล้วกันเนาะว่าจะมี section คุยกับเรื่องเกี่ยวกับเพลงนี้หรือโปรเจกต์นี้ Milgram Music Project ได้หรือเปล่านะผมเดี๋ยวผมลองไปถามดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะพยายามหาข้อมูลมากกว่านี้เรื่อยๆเนาะผมก็เพิ่งมาตามโปรเจกต์นี้ไม่นานนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยถ้ามีข้อมูลไม่เยอะเนาะวันนี้เรามาคุยกันถึงแบบแค่ผิวๆแค่การฟังเพลงมีเพลงนี้เพลงเดียวละกันนะครับผมเพลงเดียวนะฮะเมื่อกี้ชู2นิ้ว โอเค คุณกรณ์บอกว่า แต่ว่าถ้าดูจากที่เขาทำชัดเจนแล้วแหละว่าไม่ทำงี้ครั้งแรกพองั้นผิดจริงครับโอเคได้ครับผม มาเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมจะทำการรวบรวมโหวตแล้วนะครับผมใครยังไม่โหวตโหวตได้นะผมโหวตกด1ถ้าบริสุทธิ์ไม่ผิดกด2ถ้าผิดจริงนะครับผมผิดจริงคือขึ้นศาลได้รับการลงโทษไปเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจำคุกหรือว่าไม่รู้ว่าญี่ปุ่นเขายังมี ประหารหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับผมโอเคนะฮะ ความหมายไพ่คร่าวๆในดิสนะครับอีโอเคครับได้ครับ แล้วใส่ในดิสแล้วเหรออยู่ไหนอะ <coughs> โอ้เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย <laughs> อ่านไม่หมด <laughs> ถ้าผมอ่านมันจะน่าเบื่อไหม คือพูดถึงไพ่เนาะมี Magician มี Queen of Swords มี ไพ่ทับไพ่ The Hangman นะครับผม ผมอ่านทีหลังแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมจะพยายามทำความเข้าใจแล้วเล่าให้ฟังแล้วกันนะผมตอนนี้ผลโหวตมันอยู่ที่ 70.53% นะผมว่าผิด ใช่ไหม นะครับผมโอเคนะฮะ ไม่น่ารอดนะครับผม <laughs> โอเคนะฮะ เดี๋ยว ไลฟ์จบจะตามไปอ่านในดิสครับโอเคครับผมเช่นกันครับผม คุณรณกรบอกว่าที่เครียดจากทำงานทำให้มี2บุคลิกนะ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องฆ่าคน <laughs> คงต้องรอ trial 2 โอเคครับได้ครับ มาผมจะทำการ รวบรวมผลโหวตแล้วฮะ คุณวิวบอกว่าคือมันมีฉากที่กลับไพ่มาแล้วเป็น The Devil อ่ะความหมายมันคือการหลงไหลยึดติดงมงายมันจะสื่อไปในทางที่ว่าการฆ่าเนี่ยทำบ่อยจนเป็นปกติหรือทำไปเพราะสนุกหรือความชอบหรือเปล่าน่าคิดนะครับผม เรื่องของไพ่เนี่ยก็สำคัญเนาะคือมันต้องมีความหมายอ่ะไพ่ที่มันโผล่ในเพลงต้องมีความหมายว่าเนี่ยคือความคิดของตัวมิโคโตะหรือเปล่าหรือเป็นความคิดของคนไหนก็ต้องตีความอีกนะผมว่าไพ่เนี้ยหมายถึงมิโคโตะคนบริสุทธิ์หรือไพ่นี้ คือของมิโคโตะคนที่ฆ่าคนอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคนะฮะ ไลฟ์นี้แยก เรื่องนี้แยกเป็นไลฟ์อยากจะคุยได้เลยนะเนี่ยใช่ครับ ได้เลยนะผมคือจริงๆเนื้อหามันเยอะมากแต่ว่าวันนี้ผมเอามาพูดผิวๆก่อนแล้วกันเพราะว่าผมยังไม่ได้ตามเยอะเนาะผมยังไม่ได้หาข้อมูลมาผมจะพยายามหาข้อมูลให้ดีกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวทำเป็นไลฟ์แบบว่าแยกเลยแล้วกันนะหากว่าจะทำ นะครับผมทุกคนสนใจเนาะใช่ไหมโอเคนะฮะมา ผมทำการนับโหวตแล้วนะครับผม ปิดโหวตใน5 4 3 2 1 ตุ่ม นี่คือเสียงปิดศาล <laughs> โอเค มา ฮะ อยากเห็น Trial 2น้องแล้วครับเช่นกันครับ อันนี้อันเก่านะครับผมมาโหวต2 1โหวต2 2โหวต2 3โหวต2 4โหวต2 5โหวต2 6โหวต2 7นะฮะคุณลักกี้โหวตไปแล้ว โหวต2 8โหวต2 9โหวต2 10ซ้ำมาเนี่ยซ้ำโหวต2 9โหวต1 1คน โอเคนะฮะ ผลออกมาแล้วนะผม9-1ผิดจริงนะครับผม ปิดศาล ไปมิโกโตะไปเข้าคุกไปเข้าคุกครับโดนจับใส่กุญแจมือไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ กลับมาแล้วครับ <laughs> AnatsuKun ครับ <laughs> ปวดอะไรกันเพิ่งกลับมาไม่รู้เรื่องอ้าวโถ่เอ้ยปีศาจแล้ว <laughs> โทษทีโหวตไอ้มิโกโตะนี่แหละว่ามันผิดหรือไม่ผิดนะโอเค <coughs> เสียงปิดสารชวนให้ตกใจเล่นมากครับ <laughs> ปีศาจรอซีซั่น2ครับผม ไม่ใช่พี่สิเฮ้ยวันนี้ผมเนี่ยคอสเป็นมิโกโตะไงเนียนคอสนะครับผมโอเคนะฮะ มาเรียบร้อยครับ9-1นะครับผมผิดจริงนะครับผม <laughs> แม่น่าสงสารนะผมแต่ก็เป็นไปตามนั้นนะครับผม ไม่สงสารหรอกผมไม่สงสารมิโกโตะหรอกผมล้อเล่นนะครับผมผมพูดผิดไม่ได้ล้อเล่นผมพูดผิดนะครับผม <laughs> โอเคฮะก็เป็นไปตามนั้นนะผมสำหรับคณะลูกขุนแข่งไลฟ์ AnatsuKun นะฮะโหวตว่าผิดจริงนะครับผมถึงแม้จะรู้ว่ามี2บุคลิกแต่ก็ผิดจริงนะครับผมอะไรประมาณนั้นใช่ไหมโอเคนะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมในคณะลูกขุนในวันนี้นะฮะอาริกาโตไซมัส โอเคนะฮะสนุกมากทุกคนการคุยเรื่องนี้มันทำให้ผมได้แบบว่า คิดแล้วก็รู้แบบว่ายังไงล่ะคือยังไงอะแบบ ได้ลองคิดเกี่ยวกับเพลงนี้ค่อนข้างเยอะเลยมากกว่าตอนที่ตัดสินใจจะร้องเยอะเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ได้มาให้ความเห็นกันนะครับตอนนี้ก็ 5:34 แล้วเดี๋ยวผมจะทำการร้องเพลงต่อแล้วกันเนาะใครที่อยากกลับไปฟังสดๆนะฮะเพลงMeMeที่ผมได้ร้องไปพร้อมกับ MV ด้วยนะฮะก็ย้อนฟังกันได้นะครับผมหรือว่าจะไปฟังเพลงเต็มๆกันได้ใน channel นะผมสำหรับใครที่ยังไม่ฟังนะฮะไปฟังกันเลยนะครับผมแล้วก็ใครยังไม่แชร์ก็แชร์ให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่ามันสำคัญมากจริงๆนะผมการแชร์เนี่ยมันทำให้คนเห็นมากขึ้นนะฮะถ้าไม่แชร์เลยมันก็จะเห็นแค่ใน YouTube อะแต่ถ้าหากว่าแชร์มันจะมีโอกาสไปได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นให้คนได้เห็นมากขึ้นคิดดูดิแชร์1ครั้งจาก1กลายเป็น10แชร์2ครั้งจาก10กลายเป็น100แชร์3ครั้งจาก100กลายเป็นพันแชร์4ครั้งจากพันกลายเป็นหมื่นแชร์5ครั้งจากหมื่นกลายเป็นแสนแชร์6ครั้งจากแสนกลายเป็นล้านนะทุกคนคิดดูดีว่ามันมีความเป็นไปได้มากขนาดไหนที่เพลงของผมเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จได้ขนาดนั้นทุกคนช่วยผมด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับผมอาริกาโตโกไซมัส ช่วยกันหน่อยนะครับ สาระนะครับมิโคโตะในเว็บคือ Innocent 29.47% Guilty 70.53% คือผิดนะครับผมผิด 70.53% คิดว่าไม่รอดไป รอได้ในซีซั่น2เลยโอเคครับ SS คือซีซั่นใช่ไหมผมเข้าใจถูกใช่ไหมโอเคครับมิโคโตะไม่น่ารอดนะผม โอเคนะฮะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลขอบคุณสำหรับการร่วมสนุกขอบคุณสำหรับความคิดเห็นอะไรต่างๆขอบคุณทุกอย่างเลยนะผมขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยขอบคุณสำหรับการขอเพลงในตั้งแต่ไลฟ์นู้นด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน ผลงานของผมแล้วก็ไลฟ์ของผมแล้วก็ทุกอย่างเลยนะผมสามารถที่จะสนับสนุนกันได้ทาง tipme.in.th และ AnatsuKun ที่บอทได้แปะไว้แล้วเช่นกันนะครับผมไป donate กันได้นะผมขอบคุณครับอาริกาโตไซมาซา มิซังฮาชูโอเนกชิมัส เย้